เฮ้ย
สวัสดีค่ะ ว่าไงอุ้ยส่งสายตาด้วยดู
โอ
โอ้
ย้
ยน่ารักจังเลยลูกฮะ
ท้อง
อย่าจ้องอย่างนี้อย่าจ้องอย่างนี้เดี๋ยวโดนตก
สนมาก
ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบหกนาทีเราอยู่กับน้องปิโนนะเรามาหาสมาชิกใหม่เพิ่มอีกแล้วเรียกว่าหาเรื่องครั้งก่อนเราเอานี่พันนี้ไป สองตัว รอบนี้เรามารับอีกตัวใหม่สวัสดีครับพี่
ทำอะไร
<laughs> มาหาน้องไจแอนท์ไจแอนท์มันจะใหญ่สุดแค่ไหนอะพี่
ใหญ่ใหญ่ประมาณ
อ๋อนี่นี่คือไจแอนท์มันโตเต็มที่ขนาดนี้ไหมครับหรือใหญ่กว่านี้
ใช่ ประมาณนี้ครับ
อ๋อประมาณนี้
สีเป็นพวก silver
เฮ้ยตัวนี้น่ารักพี่โนดูดิ
สีก็จะเป็น silver อันนี้ตัวนี้
เออน่ารักตัวนี้
<laughs> สีเขามันมีตัวลูกเขาอยู่ตัวผู้
เฮ้ย
อ๋อตัวผู้หรือตัวเมียเลี้ยงง่ายกว่ากันพี่
เหมือนกันเลี้ยงไม่ต่างกันแต่ตัวผู้อวัยวะเพศอ่าไข่เขาจะใหญ่
เหมือนกันอ๋อโอเค แล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็ไจแอน
<laughs> แต่แอนเหมือนกัน
อืม
มันขนยาว
โอ้อันนี้ดูสงสัยแล้วล่ะอ๋อนี่ตาแดงด้วย พวกอย่างนี้กี่เดือนนะพี่พวกไจแอนท์พวกนี้
อันนี้สองเดือนครึ่งกับสามเดือนแล้วไว้ผสมพันธุ์ได้แล้ว
อ๋อ
อันนี้ winter white พวก yellow
อ๋อ Winter White เลี้ยงง่ายกว่าไหมครับ
ง่ายกว่ามันนิ่ง มันจับเล่นง่ายอะไรง่ายมัน
อืม
เหมือนพวกสี normal ก็ winter white เหมือนกันเรียนที่พี่
ก็สวยแต่ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวอันนั้นอันนั้นมันพันเลยนะพี่ที่เอาไป
ไอ้นั้นโลโบล็อกกี้โลโบเขาจะเล็กสุดในการแคะ
โลโบอ๋อ อ๋อพันโลโบ
ขนาดตัว
เนี่ยอยากได้แบบไหนอยากได้ไจแอนท์ไหมหรืออยากได้ Winter White
นั่นมีตัวลูกของชุดนั้น
อ๋อมีลูกด้วย
เอาถ้าเลี้ยงจะเลี้ยงเป็นคู่หรือตัวเดียว
อยากเลี้ยงคู่หรือตัวเดียวดี ตัวเดียวก็ได้นะเอาตัวเดียว
ตัวเดียวก็พอตัวเดียวพอ
ตัวเดียวก็ได้เนอะใช่ไหมครับหรือดี
ดีกว่า
ดีกว่าใช่ไหม
<laughs> เวลามันไม่ต้องยุ่งเรื่องผสมพันธุ์
อืม
ถ้าแฮมสเตอร์มันอยู่ตัวเดียวได้แต่มันไม่ได้เหงา
ใช่ใช่ ตั้งใจจะมาซื้อตัวไจแอนท์ตัวหนึ่งวันที่แล้วได้โลโบไปสองตัวนี่ได้ละ อ๋อลูกของตัวนั้น
เหลือตัวเดียวแล้วลูกของชุดนั้นไอ้คู่นั้น
โอ้อันนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้ประมาณเดือนกว่า
โอ้มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใหญ่โอ้ยไอ้พวกนี้สายพวกยุโรปตอนหลังนี่แหละ
ให้เต็มมือเลย
แต่ตัวก็จะไม่ใหญ่มากแล้ว
โอ้โหอันนี้ปีนดีแน่ๆตัวนี้อันนี้ตัวผู้ตัวเมียนะพี่
ตัวผู้
อ๋อตัวผู้
ตัวผู้ไข่จะมีถุงไข่นี่นี่ถุงไข่ก็เต่งๆเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
ค่อยๆเล่นเล่นบ่อยๆเขาจะชินอย่างเงี้ยเล่นง่าย แต่ถ้าตัวตกใจเวลาจับปุ๊บเขาแวกแวกแวก
อันนี้ไจแอนท์เออนิ่งแล้วโอ้
แต่คนนุ่มอะ
อืมมันจับเต็มมือไง
NONON FAMILY.
อายุเท่าไหร่นะพี่ตอนนั้น
ไอ้นี่ประมาณเดือนเดือนกับอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้
อ๋อเดือนกับอาทิตย์หนึ่ง
พ่อแม่เขานี่
อ๋อนี่พ่อแม่เขาโอ้
พ่อแม่เขาเลย ลูกเขาอีกสองตัวนี้เลย
น่ารักอ่ะ สีมันสวยด้วย โอ้คิดถึงชิฟฟ่อนเลยดูดิเนี่ย นี่เขาเปิดไฟให้นี่ดู แล้วก็มานอนกองรวมกันอยู่ตรงนี้เลย โอ้ตายโรคหนาวใช่ไหมล่ะ
ในตาเขาจะสอง
อ๋อ ตาสองสีด้วย โอ้ยอุ้ยสวยนะเนี่ย ดูหน้าตาน่ารักอ่ะ
สวย
NONON FAMILY. NONON FAMILY. NONON FAMILY.
สวัสดีค่ะ ว่าไงอุ้ยส่งสายตาด้วยดูอุ้ยพี่โนมันอยากออกมาหาแล้วเนี่ยดูดิ
โอ้ย
โอ้ยน่ารักจังเลยลูกนะ อย่าจ้องอย่างนี้ อย่าจ้องอย่างนี้ เดี๋ยวโดนตก อุ้ยอุ้ยลูกลูกไปไหนไปไหน
หน้าเหมือนกระรอกเลยตัวนี้
อืม
เดกูจ้ะ
เดกู
เดกูจะเป็นเอ่อที่เขาเรียกชินชิล่าแคะนิสัยจะเหมือนชินชิล่า
อุ้ยเดกู อ๋อนิสัยเหมือนชินชิล่าแคะ
มันเหมือนกระต่ายเออ
อ๋อเหมือนกระต่าย
เนี่ยหน้าเหมือนกันเลย
อ๋อเออว่ะนะเหมือนกระต่ายจริง
เฮ้ย สนมาก
อาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง ตัวโอ้โหอุ้ยฟันมันแหลมมากเลยเนาะ ตึงตึงตึงโอ้โห
เห็นเลย
โอ้นิ่งเลยอ่ะ เหมือนชูก้าไหม
แต่จริงๆตัวนี้มันนิสัยมันดี
อ่า ตอนนี้เราอยู่กับพี่ตีนะครับ ร้านพี่ตีแฮมสเตอร์ครับพี่ตีฝากร้านกันหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ครับฝากร้านสนามหลวงสองโซนสัตว์เลี้ยงครับร้านตีแฮมสเตอร์เลยครับผม
มีขายอะไรบ้างครับพี่ตี
หนูแฮมสเตอร์ sugar glider แล้วก็จะเป็นพวก exotic หนูเดกูพวกนี้ครับกระต่าย dormouse พวกนี้อาหารอุปกรณ์มีครบครับผมกรงอุปกรณ์สำหรับสัตว์เล็กมีหมดครับผมเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงประมาณ <laughs> ก็ตอนเย็นก็ประมาณสักหกโมงทุ่มหนึ่งครับประมาณ
แต่ตอนนี้ดึกแล้วนะตอนนี้เรามากัน
ตอนนี้ดึก
โอ้โห ผมมากัน
<laughs> ตอนนี้เป็นช่วงเก็บร้าน
สองทุ่มสามทุ่มห้าทุ่มเลยยังเปิดอยู่เลย
<laughs> ช่วงเรียนครับผม ได้อยู่
<laughs> โอเค
ก็โทรก่อนได้ครับผม
ได้ครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้เนอะ
นะโทร
โอเคขอบคุณครับพี่ตีขอบคุณครับ
ได้ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย นี่ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว เราก็เดินกลับกันกัน นี่